เงินนะคุยพื้นลงยาเขียวคุยพื้นนะหน้ากากเป็นหน้ากากนะเป็น
อ่านะครับมาลุ้นชุดที่สองกันต่อนะครับ เนื้อเงินจะเป็นของผมอีกหรือเปล่านะครับสมาชิกทุกท่านครับ
ทองแดง หนึ่งสามแปดนะหนึ่งสามแปดครับอยู่พี่ไม่ได้แสดงว่าอยู่ที่สองท่านนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อยู่สองท่านนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มาดูว่าใครจะได้นะมา เมื่อกี้พ่อเบิ้ลได้ไปแล้วจะได้อีกหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะ เติมเติมเบียร์หน่อย <laughs> คอเริ่มแห้งว่ะคอเริ่มแห้งเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมา ของใครตอนนี้อายะ เลขสี่อายะมา ถ้าอายะไม่ได้พอเบิ้ลได้นะสองเหรียญเลยนะฮะ นะแล้วแต่นะพระเลือกเจ้าของพี่เชื่อผมนะมา เลือกเลขถูกก็ได้ไปอ่ะเออ แบ่งผมบ้าง <laughs> แล้วแต่ดวงนะอายะนะแล้วแต่ดวงเออ แล้วแต่ดวง รายการลุ้นคือลุ้นกันไปนะได้ก็ต้องได้นะใครได้ก็ยินดีด้วยนะมาเป็นเนื้อทองทิพย์นะโคตรสวยเลยแยะยะเอ้ยลงยาน้ำเงิน กลับหัวกลับหางมาเลยวะ <laughs> กลับหัวกลับหางมาเลยวะมา ลงยาน้ำเงินนะแดงนะคุยพื้นอย่างสวยนะเป็นเนื้อทองทิพย์ตาตีนเลขที่ได้ หนึ่งสามหนึ่งเลขเรียงเลขเบิ้ลนะ หามเงินหามทองเข้าบ้านยะไม่ต้องกลัวจนนะรุ่นนี้นะ ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วนะยะนะ รุ่นอะไร ราชาโชคลาภเชื่อพี่ดิโชคลาภมาเองมา เลขสามอายะนะจะเป็นเนื้อเงินหรือไม่นะ ทำแต่เนื้อเงินท่านนะพี่บัวแก้วก็บดอดไปนะเพราะเบิ้ลนะมา
ประมาณห้า ห้ากิโล
ลุ้นกันนะครับมาลุ้นกัน
ไม่เงินก็กล้าแต่ว่าใช้เงินไว้เฮียเงาขนาดนี้นะเรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยว่ายะนะ ราชาโชคนะลงยาน้ำเงินนะ ทั้งขอบในและขอบนอกนะมา ชัดเจนนะงองูเออเรียบร้อยนะพอเบิร์นอดขอบนอกนะมา ชัดเจนนะงองูเออเรียบร้อยนะพอเบิร์นอด
อดนะครับ
พอไอ้นี่ไม่ได้ก็พอเบิร์นได้ไปนะงองูชัดเจนเลขที่ได้ สี่สามยินดีด้วย ยินดีด้วยนะเลือกเลขถูกได้เลยไม่ต้องกลัวยี่ห้าลุ้นนะแบ่งกันนะแบ่งแบ่งกันไปนะ นะอายะได้ไปนะอันนี้ เลขสี่สามนะเนื้อเงินงองูชัดเจนได้ยินดีด้วยนะ อายะเปิดไหม เปิดไหมเลขเลขถูก ที่ พ่อเบิ้ลบัวแก้วเปิดไหมไม่เปิดผมตรงอย่างนี้นะผมตรงอย่างนี้อายะเปิดไหมไม่เปิดผมตรงอย่างนี้ผมใส่ถุงให้อย่างนี้
โอเคนะครับรอบนี้ไม่ได้นะครับ
เปิดบอกเปิดไม่เปิดบอกไม่เปิด